รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย สวัสดีค่ะ อยู่กับกาญจนา หงษ์ทองและทอล์คเรื่องเที่ยวเหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะเที่ยวมาทอล์กแล้วหยิบมาบอกทุกเรื่องเที่ยวค่ะ ก็เรายังอยู่กันที่ต่างจังหวัดเนอะยัง on location กันอยู่ค่ะ จากเกาะล้านเรามุ่งหน้ามาสู่เขาใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ สวยๆแบบนี้เนาะที่เห็นข้างหลังพื้นที่เขียวๆเยอะๆนี่ The Pass เขาใหญ่ค่ะ ก็เป็นที่พักที่อยู่บนภูเขานิดนึง มาแล้วคนก็จะได้บริโภควิวสวยๆเขียวๆเป็นภูเขาอะไรอย่างนี้อ่ะก็เชิญชวนค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเพราะช่วงนี้ยังไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ แต่ มีการทำโพลกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เรากำลังโอ้โหปีกว่าแล้วหงุดหงิดแบบไปออกไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้ เอ๊ะแล้วคนไทยเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนกันในต่างประเทศเขามีการทำโพลมาค่ะนี่เดี๋ยวหยิบมาอ่านให้ฟังจริงๆเนี่ยมีการทำโพลแต่ว่า ส่วนที่เขาหยิบมาสรุปนี่ก็คือสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวนะคะก็หยิบมาสรุปกันว่ามีจุดไหนจุดหมายไหนบ้างล่ะที่ ถ้าเปิดประเทศปุ๊บคนไทยพุ่ง นะคะ ลองเดากันดูคิดว่าเดาไม่ยากค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เขาบอกง่ายที่สุดเลยก็ต้องเป็นญี่ปุ่น เป็นที่ที่แบบคนไทยตอนนี้แบบโหยหาคิดถึง วัดอาซากุสะ <laughs> อะไรอย่างนี้ไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ชิบูย่าอะไรต่างๆนานานะคะก็ดังนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นก็จะเป็นอะไรที่ลำดับต้นๆที่แบบว่าคนไทยเนี่ยนึกถึงแล้วก็อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวเมื่อเปิดประเทศค่ะ ลองทายกันต่อไหมคะว่าอีก จุดหมายถัดมาที่คนไทยอยากจะไปเที่ยวเป็นอะไรที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่คนจะบินไปหาอะไรอร่อยอร่อยชิมกันมีแต่ของอร่อยทั่วทุกหย่อมย่านเลยนั่นก็คือ ฮ่องกงค่ะ หลายคนเดาถูกแน่ๆนะคะฮ่องกงเขาบอกเนี่ยเป็นอยู่ในจุดหมายลำดับต้นๆเลยที่ ถ้าเริ่มมีการเปิดประเทศเปิดให้ไปมาหาสู่กันเมื่อไหร่เนี่ยคนไทยน่าจะบินไปที่นี่กัน นอกจากญี่ปุ่นก็ฮ่องกงนี่แหละที่แบบว่าตอนนี้คนไทยก็โหยหาของอร่อยๆเนาะที่ฮ่องกงแล้วฮ่องกงไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะพูดถึงญี่ปุ่นนี่ยังอาจจะแบบสถานการณ์แบบคล้ายๆเราตอนนี้แต่ว่าฮ่องกงเนี่ยสบายเลยค่ะตอนนี้มีแต่คนแบบอยากไปเพียงแต่เขายังไม่เปิดเนาะไม่ให้ไปมาหาสู่กันอีกที่หนึ่งค่ะที่ตอนนี้ อันนี้เนี่ย อาจจะตลาดนิชลงมานิดนึงเขาบอกว่า คนที่ต้องชอบอะไรนะชอบแบบ สายโบเหรอสายโบสายโมอะไรอย่างเงี้ยจะคิดถึงที่นี่เป็นพิเศษค่ะใช่ก็จะเป็นเกาหลีค่ะเกาหลีใต้ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเท่าที่ข้อมูลบอกมาเขาบอกเกาหลีนี่พร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะก็ต้องรอติดตามว่าจะมีเที่ยวบิน เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เพราะตอนนี้จริงๆถ้าคนจะไปก็ไปได้แล้วแต่ต้องบินต่อเอา บินเชื่อมเอาแต่เข้าใจว่าจริงๆอ่ะเพราะมันมี flight ไปอเมริกาไงดังนั้นมันมี flight ไปเกาหลีอ่ะทุกวันอยู่แล้วเพราะมันไปต่อเครื่องที่โซล แต่ว่าไปแล้วก็ต้องดูนะเรื่องกักตัวอะไรอย่างนี้ค่ะแต่เป็นเกาหลีถือว่าเป็นประเทศลำดับต้นๆที่คนไทยบอกว่าอยากไปเหลือเกินตอนนี้ขอให้เปิดประเทศฉันจะไปแน่ ก็ หลายคนอาจจะอยากเจอหมอ <laughs> พบแพทย์อะไรอย่างนี้หน้าอาจจะหย่อนคล้อยไปแล้ว <laughs> ถัดมาค่ะจุดหมาย สุดท้ายที่คนไทยนี่เขาพูดภาพรวมมาก็คือเป็นยุโรป เนาะยุโรปก็เป็นอะไรที่คนไทยคิดถึงเวนิสคนไทยคิดถึงอะไรอ่ะแบบ ฝรั่งเศสปารีสอะไรแบบนี้ไปช้อปปิ้งก็อันนี้เป็นรวมจุดหมายค่ะหลายๆจุดหมายที่ถ้ามีการเปิดประเทศปุ๊บรับรองว่าคนไทยพุ่งแน่นอนแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ย เอาจริงๆอ่ะทั้งหมดที่ว่ามาทุกที่เนี่ยไปเที่ยวได้หมดแล้วนะ จริงๆนี่คือเรื่องจริงไปเที่ยวได้หมดแล้วเพียงแต่คุณต้องคำนวณเรื่องว่ากลับมาต้องกักตัวโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าเราพร้อมจะออกเนี่ยสบายอยู่แล้วแต่ไอ้ขาเข้าเนี่ยกักตัวจ่ายเงินทำเอกสารโน่นนี่นั่นมากมายเลยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องคำนวณแต่ถ้าคิดว่าพร้อมแล้วตอนนี้ต่างประเทศ หลายๆที่ที่เอ่ยมาเนี่ยปลอดภัยในการไปเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะอย่างเช่นฮ่องกงอย่างเงี้ยเคสแบบน้อยมากเนาะหรือแม้กระทั่งยุโรปในบางประเทศตอนนี้ก็เคสน้อยมากเกาหลีใต้เองก็ถึงแม้จะเพิ่งผ่านการล็อกดาวน์ไป รอบใหม่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยแต่ถือว่าถ้าเคสเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะก็ลองดูเผื่อใครจะ ไปเที่ยวกันก่อนที่จะเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะไปยังอยากเที่ยวในประเทศอยู่นะคะเรามีทริปแบบAmazing Amazing มาฝากกันค่ะวันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเลยเราเคยเห็นไอ้ลอยกระทงเนี่ยเราว่าทุกคนมีประสบการณ์นี้อยู่แล้วแต่ว่าลอยยี่เป็งที่แบบโคมนับพันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ในที่เชียงใหม่เนี่ยเนาะหลายคนยังไม่เคยเห็นแล้วก็บางคนไม่เคยรู้ว่ามีงานนี้ด้วยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาจัดมาก่อนจะมีโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ 80-90% ที่เข้าไปชมงานเนี่ยเป็นต่างชาติ ตอนนี้จะเป็นโอกาสดีแล้วเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วและคนไทยก็เข้าไปชมงานนี้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องย้ำเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ หลายคนจะแบบว่ากังวลเรื่องนี้ว่าแบบเนี่ยมันทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะคะ ทางผู้จัดงานนี้ก็บอกเลยว่าเขาเนี่ยจัดงานนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณ 30 นาที ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะส่งผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่ามันไปตกใส่บ้านคนโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทริปนี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่ลอยกระทง แต่ว่าโอ้โห มีนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ไปลำพูนด้วยคลาสสิกมากๆ ใครไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้ว คุณควรจะไปทริปนี้ เพราะว่ารถไฟแบบว่ามันนั่งครึ่งชั่วโมงไง มันก็เป็นระยะที่กำลังแบบรู้สึกว่าโอ้โห กลับมาสัมผัสความคลาสสิกในวัยเยาว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วลงถึง ลำพูนปุ๊บ เรามีรถมารับไปไหว้พระเลย 2-3 วัด แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบฉบับของลำพูนที่มีร้านที่แบบไม่ซ้ำหน้ากับที่ไหนเลยค่ะ เสร็จแล้วไปช้อปปิ้งเก๋ๆกันที่ตลาดจริงใจ ตลาดฉ่ำฉามาร์เก็ตที่มีงาน handmade งาน cool cool chic chic แบบ มากมายเลย เห็นไหมคะ ทริปเรา 19-22 ค่ะ พฤศจิกายน ใครจะไปติดต่อ Get Awaycation ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ที่ขึ้นเอาไว้ให้นี้ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราไปเที่ยวโมร็อกโกกันมา 6 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตีรถไปทางยุโรปกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีเมืองหนึ่ง ที่น่าไปมาก เมืองที่เขาพูดเลยว่า มีไว้ฆ่าคนโสด จะเป็นเมืองอะไรติดตามทอล์คเรื่องเที่ยวในช่วงหน้าค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย มาเที่ยวกันค่ะที่ กรุง Prague นะคะ ประเทศเช็ก หลายคนเนี่ยบอกว่าที่นี่นี่เป็นที่ในฝันเลยเป็นเมืองในฝันของใครหลายๆคน เพราะว่าเวลามีการจัดทำทำเนียบเมืองสุนทรี ของโลก Prague ก็จะติด เวลามีการจัดลำดับเมืองที่คลาสสิกของโลก Prague ก็จะติด เวลามีการจัดลำดับเมืองที่โรแมนติกที่สุดของโลก Prague ก็ติดอีกเช่นกันค่ะ นี่คือหนึ่งในเมือง ของยุโรปที่พูดเลยว่าเป็น1ใน10เมืองของยุโรปที่ต้องไปนะเพราะว่ามัน บางคนยกให้เป็นแบบว่าสุดยอดเมืองในยุโรปเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยด้วย สถาปัตยกรรมด้วย mood ต่างๆนานาด้วยเรื่องราว มันทำให้ Prague เนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกคนปักหมุดไว้เลยว่าต้องไป อยู่ในหมวดจำเป็นต้องไป ทำไมเขาถึงบอกว่า Prague มีความสุนทรีเพราะว่าที่นี่เนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่เลยอ่ะที่ พอเห็นแล้วแบบโอ้โห จุดแรกเลยเนี่ยค่ะที่จะเป็นพยานหลักฐานชั้นดีเลยว่า Prague โรแมนติกแค่ไหนต้องไปที่สะพานชาลส์ค่ะสะพานที่ ใช้คำว่าอะไรดีอะเราเคยเขียนหนังสือแล้วเราก็รู้สึกว่าสะพานนี้มันเหมือนมันมีลมหายใจอะมันเหมือนมันมีชีวิตมันเหมือนมีลมหายใจ เช้าสายบ่ายค่ำอะถ้าคุณมาถึงสะพานชาลส์คุณจะรู้สึกตลอดเวลาว่า มันมีความคึกคักมัน มีชีวิตจิตใจอะมันเหมือนเป็นสะพานที่มีชีวิตจิตใจคือคนน่ะจะไปเฝ้ารอตั้งแต่ Prague ยังไม่ตื่นเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวจะไปดักและแสงแรกที่แบบห่มลงมาบนสะพานอะไรแบบนี้รวมถึง ช่วงกลางวันนี้สุดคึกคักเลยบ่าย 3เป็นต้นไปเนี่ยเป็น prime time ของ Prague ก็จะแบบว่า เดี๋ยวมาพูดถึงบรรยากาศทีหลังดีกว่าว่า บนสะพานชาลส์คุณจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสะพานหินเพราะว่ามันเป็นสะพานที่เป็นสะพานหินที่ยาวพาดผ่านแม่น้ำวอลตาวาแม่น้ำที่เป็นสำคัญของเช็กอะเนาะก็สองฟากฝั่งของ สะพานของแม่น้ำวอลตาวาเนี่ยมี เขาเรียกอะไรอ่ะมีคาเฟ่มีร้านอาหารมีสิ่งปลูกสร้างมีปราสาทมีอะไรต่างๆนานาแต่ สะพานเนี่ยในเช็กใน Prague เองก็มีหลายสะพานแต่ไม่มีสะพานไหนเลยที่ น่าสนใจเท่าสะพานชาลส์อีกแล้วเขาสร้างเพื่อแบบยกย่อง เขาเรียกอะไรนะ กษัตริย์ชาลส์ที่4เนอะซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เป็นเหมือนแบบเป็นฮีโร่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกว่าสะพานชาลส์ ซึ่งสะพานนี้มันจะทำหน้าที่พาดผ่านแม่น้ำวัตวาที่กั้นระหว่างฝั่งเมืองเก่าแล้วก็ฝั่งเมืองใหม่ ถ้าฝั่งเมืองเก่าข้ามมาอีกทางหนึ่งก็จะเป็น ผ่านซุ้มประตูสูงปุ๊บก็จะเป็นโซนเมืองเก่าเลยเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเมืองเก่าทีหลังเอาโซนเอาบนสะพานชาลส์ก็ มันเป็นสะพานที่แบบว่า ถ้าเป็นช่วงแบบ บ่ายๆเป็นถึงเย็นๆนะจริงๆไม่ต้องบ่ายอะเริ่มแบบ เที่ยงไปเนี้ยสายๆคนอาจจะยังไม่ตื่นหรืออะไรเงี้ยเนาะแต่ก็มีคนมาเที่ยวนะ แผงเผิงนี่เปิดแบบคึกคักมากแผงขายของศิลปินนั่งวาดรูปศิลปินเล่นักดนตรีเล่ มันมีทุกความคึกคักไปทุกอนูของบนสะพาน งาน handmade อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่ที่แบบว่าหนุ่มสาวพากันเดินมา จูงไม้จูงมือคนรักมาแล้วก็แบบว่าก็จะมีการ เขาเรียกอะไรนะ แสดงความรักกันตลอดหัวสะพานยันท้ายสะพานนะก็มีแซวๆกันว่าแบบโอ้โหเหมือนแบบทันตแพทย์ตรงตรวจสภาพในช่องปากกันแบบหลายคู่มาตลอดจริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆบรรยากาศมันคือโรแมนติกเพราะว่า ระหว่างที่เราเดินมันจะมีเสียงเพลงคลอเคลียจากพวกศิลปินที่เขาเล่นไวโอลินเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความโรแมนติกที่มีตั้งแต่หัวสะพานยันท้ายสะพานแต่เวลาคนที่ไปเนี่ยเขาก็จะตามหาเพราะว่าบนสะพานเนี่ยมันจะมีรูปพวกนักบุญอยู่30กว่ารูปปั้นแต่จะมีอยู่รูปปั้นเดียวที่คนจะตามหามากที่สุดก็คือรูปปั้นของนักบุญ จอห์นเนโปมุกซึ่งเป็นนักบุญที่แบบสำคัญ ของเช็กเขาอะก็จะเป็นรูปปั้นสีเขียวที่อยู่บนกลางสะพาน ก็จะเป็นจริงๆมันมีรูปปั้นตลอดเส้นทางนี้แหละแต่รูปปั้นเนี้ยเขาก็บอกใครไปถู แล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาอะไรเนี้ยก็เป็นแบบว่าอะไรแบบเนี้ยที่มีอยู่ทุกประเทศทุกที่อยู่แล้วก็จะเห็นมุมนั้นเนี่ยคือถ้าเราหาไม่เจอขอให้สังเกตว่าตรงมุมไหนที่คนไป แออัดยัดเยียดเนี่ยเราจะเห็นแล้วอ๋อเอาคนไปถูถูถูเสร็จอัพปุ๊บออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมูดเป็นบรรยากาศอย่างนี้แต่มันคือความรื่นเริงบันเทิงใจอะสะพานชาลส์ เราไปหลายรอบมากแต่รอบ เราจำได้ว่ารอบสองอะเดิน เช้าสายบ่ายเย็นอยากไปพิสูจน์ไงว่า มันมีช่วงไหนแม้ที่สะพานชาลส์มันแห้งแล้งผู้คนอะไรเงี้ย ไม่มีเลย แม้แต่เป็นช่วงเช้ามืดคนก็ไปรอดูแสงแรก พอช่วงพระอาทิตย์ตกคนก็ไปรอดูแสงสุดท้ายบางคนยอมจ่ายสตังค์เพื่อขึ้นไปบน หอคอยของสะพานเพื่อที่จะมองลงมาแล้วเห็นสะพานชาลส์เนี่ยพาดผ่านแม่น้ำวอตาวาอะไรเงี้ยสวยงามสวยงามมากอันนี้คือเป็นแลนด์มาร์คที่ ปักหมุดไว้เลยว่าแห่งแรกที่คุณต้องไปไม่ว่าคุณจะมีเวลาให้กับปรากกี่วันก็ตามนี่คือที่ที่คุณจะต้องพาตัวเองไปปักหมุดไว้เลย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
กลับมาคุยเรื่องราวของปรากกันต่อค่ะกรุงปรากเนาะก็ มีความสวยงามอยู่ทุกหย่อมย่าเลยค่ะโดยเฉพาะในโซนเมืองเก่าเลยเมืองเก่าเนี้ยเราต้องเริ่มต้นออกเดินเท้าตั้งแต่เขาจะเรียกว่า อะไรนะ เป็นซุ้มประตูเมืองคือในปรากเนี่ยมันจะมีอยู่10กว่าประตูแต่ประตูเมืองประตูเนี้ยมันจะเป็นประตูใหญ่เลยที่เหมือนเป็นทางเข้าไปสู่เมืองเก่า ก็ถ้าใครเข้าหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนของเมืองเก่าแล้วคือความสำคัญของมันคือตอนทุกวันนี้มันเอาไว้ชมวิวอะนะเวลาคนขึ้นไปชมวิวแต่สมัยก่อนเนี้ยโอ้โหทำหน้าที่หลายอย่างมากเก็บ อาวุธอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เอาไว้ให้แบบมีหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมา บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของ Prague อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านอกจากอันนี้เนี่ยพอเข้าไปในเขตเมืองเก่า ถนนปูด้วยหินของ Prague เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก ผู้คนจะพูดถึงความคลาสสิกของถนนที่ปูด้วยหินก้อนเล็กๆๆๆๆที่เขาเอามาทำเป็นถนนแล้วมันตรอกซอกซอยมันก็จะคดเคี้ยว เหมือนเขาวงกตเลย แล้วไอ้ทุกวันนี้ไอ้บ้านเรือนเก่าแก่เนี่ยก็จะถูกดัดแปลงมาเป็นพวก shop ขายของที่แบบของที่ระลึกงานเก๋ๆงาน handmade ของที่พวกคนเช็กเขาทำเก่งๆอ่ะพวกงานตุ๊กตาอ่ะอันนี้เขาจะเก่งงานเครื่องแก้วนี่คนเช็กจะทำเก่งอ่ะก็จะมีของขายอยู่ในเมืองเก่า เป็นคาเฟ่บ้างแหละเป็นพวกที่พักแนวB&B อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ในเขตเมืองเก่า แต่ที่แน่ๆ คนที่มาในเขตเมืองเก่าก็จะมีจัตุรัส โอทาวที่แบบว่า ทุกคนจะต้องไปอยู่ที่จัตุรัสนี้ เพราะว่ามันจะเป็นรอบๆตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมุมที่มีอาคารสำคัญสำคัญอาคาร Town Hall มันก็จะมีศาลาว่าการหรือว่า Town Hall ตั้งอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วก็ โบสถ์แล้วก็มีจุดที่แบบดึงดูดให้ทุกคนเข้าหาจัตุรัสนี้ก็คือนาฬิกาดาราศาสตร์ที่แบบจะตีเรียกแขกทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงพอตีปุ๊บคนจะมารอแล้ว เพราะว่ามันก็จะโอ้โหแต่นาฬิกานี้นานมากเลยอะแต่ยังใช้ได้อยู่ เขาก็บอกมันก็เคยเสียเนอะแต่เขาก็พยายาม เพราะนี้มันเป็นเหมือนเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของ Prague ไงที่แบบเวลาตีปุ๊บก็จะแบบ มี แล้วมัน ในชั้นเชิงของดาราศาสตร์ไอตัวรายละเอียดทุกตัวเนี่ยจะเป็นตัวบอกหมดเลย ราศีเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยตรงจัตุรัส Town Hall เนี่ยก็จะเป็นจัตุรัสที่จัตุรัสโอทาวก็จะเป็นจัตุรัสที่ผู้คน ไปเช็คอินกันมุมนี้ แล้วก็รอบๆตรงจัตุรัสนี้ก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรอะ ร้านกาแฟ คาเฟ่ คนก็จะไปนั่ง hang out เพื่อรอดูระฆัง นาฬิกาตีทุก บางทีก็ไม่ได้ตีทุกชั่วโมงนะ คือมันเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอ่ะบางทีก็แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะตีทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าช่วงหลังๆช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงอะไรยังไงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่ในเขตเมืองเก่าเนาะแล้วคนก็นิยมไปกันมาดูอีกมุมนึงค่ะที่ ทุกคนไปก็ส่วนใหญ่จะไปเช็คอินกันที่นี่เนาะก็คือปราสาท Prague เขาบอกนี่คือปราสาทที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เพราะว่าในอาณาบริเวณเนี่ยก็จะมีมหาวิหารมีส่วนของ ส่วนที่เคยเป็นวังเก่า ก็จะแบบยิ่งใหญ่มาก เพราะเรามองจากฝั่งเมืองเก่ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โห คือมันเป็นปราสาทที่ใหญ่ใหญ่มาก และยิ่งพอเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า เราจะเหลือตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่ส่วนใหญ่คนไปก็เข้าไปดูข้างในกัน มุมของมหาวิหารเนี่ยคนก็จะเข้าไปดูความเข้มขลังข้างในโบสถ์ในส่วนของ วังหรือส่วนอะไรเงี้ยก็จะมีบางส่วนถูกดัดแปลงให้เป็น museum เป็นในเชิงเป็นไปในเชิงของพิพิธภัณฑ์ซึ่งเก็บข้าวของไว้มากมายเลยนะคะแล้วก็ยังมีโซนที่เวลาคนเขาเดินออกมาปุ๊บเขาก็จะเรียกว่า Golden Lane ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนชุมชนเก่าแก่ที่ของ ที่เขาตั้งอยู่อะแล้วก็บ้านนี้เคยเป็นกวีมาก่อนบ้านนี้เคยทำงานฝีมือนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็จะมาตั้งเป็นชุมชน อยู่ตรงนี้จริงๆมันเหมือนมิวเซียมเหมือนกันอะจะว่าไปแล้วแต่ทุกวันนี้มันก็เป็นคาเฟ่บ้างแหละเป็นร้านขายของที่ระลึกทำเป็น แต่ว่าสีมันอยู่จุดเด่นมันคืออยู่ที่มันเป็นสีสันซึ่งแบบว่าบ้านแต่ละหลังของพวก เพราะอันนี้มันคือโบฮีเมียเนาะมันเป็นอาณาจักรโบฮีเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยสีสันนี่แบบว่าสดใสมากตรง Golden Lane นี่ก็จะเป็นอีกหย่อมหนึ่งที่ ปราสาท Prague มหาวิหารแล้วก็ตรง Golden Lane ที่คนเขาจะไปกันอีกมุมหนึ่งซึ่ง อันเนี้ยต้องเป็นคนแบบว่า เฉพาะทางกันนะ <laughs> คือไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าฉันจะอยากไปเห็นมุมนี้อะไรเงี้ยต้องเป็นคนที่แบบว่าอยากเห็นอะไรที่ มันคือมันเป็นกำแพงที่มันเป็นกราฟฟิตี้ที่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะบอกว่ามันเลอะเทอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า art มากๆก็คือ Lennon Wall มันเป็นกำแพงซึ่งมีไว้ให้ผู้คนชาวเช็กเนี่ยออกมา พูดถึง เขาเรียกอะไรอะแสดงจุดยืน มีไว้ให้ผู้คนได้ออกมา พูดถึงอิสรภาพ เหมือนใครรู้สึกว่าทางการเมืองรู้สึกมีจุดยืนทางการเมืองยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาแสดงความเห็นคือเป็นพื้นที่ที่แบบให้อิสรภาพกับทุกคนได้มาแสดงความเห็น พื้นที่อิสรภาพรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเมืองตอนนั้นอัดอั้นยังไงไม่พอใจรัฐบาลหรืออะไรยังไงทุกคนสามารถมาแสดงความเห็นตรงนี้ได้ดังนั้นจึงเป็นพื้นที่ที่แบบเปิดโล่งสำหรับทุกคนให้มา ปลดปล่อยแต่มีช่วงหนึ่งรัฐบาลก็เอาสีมาสีขาวมา ทับไป มันมาพูดอะไรพร่ำเพ้อด่ารัฐบาลทับไป ก็หมดยุคอ้าวมาลงอีกมาเขียนกันอีกพ่นกันอีกอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบว่า สวยงามตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้เป็นจุดที่จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่ผู้คนไปกันเยอะอีกจุดหนึ่งค่ะก็จะเป็นจัตุรัสเวนเซสลาสก็จะเป็นจัตุรัสในฝั่งเมืองใหม่ที่แบบว่า พวกหนุ่มสาวอ่ะคนรุ่นใหม่คือไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะถ้าคนหนุ่มสาวนัดกันหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยในยุคนี้เนี่ยก็จะไป ที่จัตุรัสแห่งนี้กันก็จะเป็นจัตุรัสที่มีความคึกคักไม่แพ้จัตุรัสไหนๆคือถ้าเป็นจัตุรัสโอทาวเนี่ยก็จะเป็นจัตุรัสที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไปคือถ้ามุมนั้นนะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็จะไป hang out กันตรงนั้นไงแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนคนเมือง หนุ่มสาวชาวเมืองดังนั้นเนี่ยถ้ามีการประท้วงกันอะไรต่างๆนานาที่เฉลิมฉลองส่วนใหญ่ถ้าเป็นชาวเมืองก็จะมาเริ่มกันที่เวนเซสลาสนี่ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนี่คือมุมต่างๆที่ถ้าคนไปที่ Prague ก็ส่วนมากจะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะจริงๆอ่ะยังไม่หมดนะ Prague เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นกรุง Prague นะคะครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องติดตามกันค่ะแต่สำหรับวันนี้เนาะก็มีหลายอย่างที่เราอยากจะเชิญชวนกันนี่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ Coconut Series นะคะจากภูตะวันค่ะเป็น Coconut Series ที่บอกว่าซีรีส์เพราะว่าเขาไม่ได้มีอย่างเงี้ยเป็น scrub ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่นี้ไง มีแชมพูยาสระแชมพูครีมนวด ครีมอาบน้ำอะไรแบบนี้หลายอย่างเลยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวสบู่เต็มไปหมดเลยเขาถึงเรียกว่า Coconut Series ซึ่งไอ้มะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวออร์แกนิกที่เขาได้จากสวนที่อัมพวาก็เอามาทำเป็น Product ต่างๆไปซื้อกันได้ค่ะที่ www.putawanshop.com ค่ะซึ่งถ้าใครใส่โค้ด KanClub นะคะ KANCLUB ก็จะได้ลด 5% ค่ะแต่ถ้าใครอยากจะต่อเนื่องยืดยาวไปกว่านั้นเพราะว่าอย่างเนี้ยเขาก็มีอย่างอื่นด้วยเห็นไหมคะมีเป็นแบบ argan oil มี ครีม night cream day cream ต่างๆนานาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกหมดเลยก็เข้าไปดูได้ที่ putawanshop.com นะคะ สมัครสมาชิกได้ลดเพิ่มอีก 5% ค่ะจากตอนแรกลด 5% แล้วสำหรับแฟนของ KanClub ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมัครสมาชิกก็ได้เป็น 10% ไปเลย ก็ต้องเข้าไปดูกันนะคะสำหรับ putawanshop.com สำหรับครั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะทิพยประกันภัยค่ะและดร.โบพลัสค่ะซึ่งมีแคลเซียมพรีเมียมจากญี่ปุ่นเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนค่ะเวลาประเทศเปิดอยากจะออกไปเที่ยวเราจะได้ ขาแข้งนี่ต้องพร้อมเลยสำหรับออกเดินทางเนาะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับดร.โบพลัสนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามแต่ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอะไรยังไงต้องติดตามทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ